มาดูบรรยากาศของการเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะสำนึกรักในสถาบันหลักของชาติค่ะ ศูนย์ประสานงานการปฏิบัติที่หนึ่ง กรมน ได้มีการสร้างสรรค์กิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อยอดอนาคตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเสริมจิตสำนึกรักสถาบันหลักของชาติ สร้างเครือข่ายนักเล่าเรื่อง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วยทัศนคติเชิงบวกค่ะ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อยอดอนาคต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสริมสร้างความมั่นคง และสร้างการรับรู้สถาบันหลักของชาติ ด้วยกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างเครือข่ายนักเล่าเรื่องหรือนักสร้างคอนเทนต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ กำหนดจัดขึ้นในพื้นที่สี่ภาค ซึ่งภาคใต้จัดขึ้นที่จังหวัด songkhla ณ โรงแรม บี พี สมิลาบีช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตรีพนาเวศจันทรังสี รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง กรมน เป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมจากหลายหน่วยงานค่ะ
กิจกรรมนะคะกิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อยอดอนาคตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ชาติไทย ปลูกฝังจิตสำนึกรักสถาบันหลักของชาติ นำศาสตร์พระราชาถ่ายทอดไปสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งเพื่อส่งเสริมการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม การเคารพในความแตกต่างหลากหลายบนพื้นฐานสิทธิมนุษยชน และให้ความสำคัญกับทุกศาสนา โดยยึดหลักตามคำสอนของศาสนาที่ถูกต้อง ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนากระบวนการคิดและศิลปะการสื่อสารเพื่อผลลัพธ์เชิงบวก และหลักสูตรเทคนิคการถ่ายภาพ การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถืออย่างมีชั้นเชิง ลงมือการผลิตสื่อและการถ่ายทำคอนเทนต์จากพื้นที่ต้นแบบที่มีเรื่องราวด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีวิทยากรผู้มีความรู้และประสบการณ์เป็นผู้บรรยาย
นอกจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับองค์ความรู้ด้านการผลิตคอนเทนต์ด้วยทัศนคติเชิงบวกแล้ว ยังเกิดเครือข่ายนักเล่าเรื่องและประชาสัมพันธ์ประจำภาคที่มีศักยภาพ สามารถนำความรู้ใช้เป็นข้อมูลถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศ ในแนวทางสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ